ครับ ขอกันอีกคลิปครับ วัดไตรสามัคคีครับ นะครับ เกาะนาคเมืองบาดาลครับผม ไปครับผม ครับเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งครับ ย่างเบิ่งข้างในครับ ไปครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมเบิ่งครับ สวยครับพี่น้องสวย วัดไตรสามัคคีครับผม วัดไตรสามัคคีครับ เด้อครับพี่น้อง ทำบุญครับอยู่ไกลอยู่ มาชมมาเที่ยวครับพี่น้อง กว้างครับพี่น้องกว้าง วัดใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ไปครับ ชมบรรยากาศไปนำกันครับผม สวยๆงามๆครับ
เอาอายคนที่ผู้ว่าเอามาให้เป็นกินน้ำ ไม่ได้กินผู้เดียว ผู้เดียวเดียวคน กินได้อยู่ ให้เป็นกินน้ำ เออ มีโตว่า เป็นเสียง อายผู้แม่รู้ค่ะอายภรรยาไม่มีฐานะ
กลัวอะไรกลัวโทรศัพท์ร่วงกันอีก
อายไม่ฉลาดไม่ได้ความรู้เรื่องมากแล้ว อายไม่พูดก็ไม่มีอยู่ ไม่ต้องใส่อายใส่แล้วเขาไม่อยู่ ไม่อยู่หรอก
นี่ครับ
ว้าว
เห็นไหมครับ
พอนี้ว่าดีเลย ว้าย เจ็บกัน
วัดไตรสามัคคีครับ อยู่จังหวัดพี่ครับจังหวัดศรีสะเกษพี่ครับ
แสดงว่าอายกันดี โอเคเดินกัน
จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
มันจะใส่ลงน้อยโต มาจากไหนเอ่ยจ๊ะ ร้อยเอ็ดจะโยมเพื่ออะไร
เอาครับชมบรรยากาศเป็นน้ำกันครับผม
โยมเพื่อไหน คนสาย แล้วไป นึกว่าอยู่สุวรรณภูมิ เขาจะได้กินลาบหัว ขอบคุณขอบคุณเด้อลุงหาเด้อ ครับจากพี่น้องเราอำเภอโพนทราย จังหวัดหนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเคนะลูกนะ จากนายวิชิต วิเศษวงศา จากร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยก่อ โอ้วิชิตเขียนหนังสืองามไว้ด็อกเตอร์ภาษาไทยวะนี่ โอเคนะลูกนะ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยกล่อง ตัวน้อยตัวมั่นใจตัวมากกับด็อกเตอร์เด้อลูกนายเด้อ จากอำเภอโพนทรายร้อยเอ็ดนะลูกนะ ขอบคุณนะครับ
ชมภาพบรรยากาศเป็นน้ำกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศสวยๆครับพี่น้อง มาขอพรครับผม พญานาคครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ พบกันคลิปต่อไปครับผม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ ชมในคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ